เอ็ดเวิร์ดถอนหายใจยาวขณะที่สายตาของเขาทอดมองออกไปยังเส้นขอบฟ้าของกรุงลอนดอน จากระเบียงห้องชุดสุดหรูของเขาชายวัย 68 ปีผู้ซึ่งเคยเป็นสถาปนิกชื่อดังรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจแม้ว่าภายนอกเขาจะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่สุขสบายและมีมาการเร็ตภรรยาที่รักเคียงข้างมานานกว่า 40 ปี แต่ลึกๆแล้วเอ็ดเวิร์ดกลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ขาดหายไป ชีวิตของเขาเหมือนภาพวาดที่ดีงามแต่ไร้สีสัน ขาดความตื่นเต้น และไร้ซึ่งความท้าทายทุกเช้าเอ็ดเวิร์ดจะตื่นขึ้นมาในเวลาเดิมกิจวัตรประจำวันของเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงเขาจะจิบกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์และเดินเล่นในสวนสาธารณะไฮปาร์คทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบแต่สำหรับเอ็ดเวิร์ดมันช่างน่าเบื่อหน่ายความสัมพันธ์ของเขากับมาการเร็ตก็เช่นกัน พวกเขารักกันห่วงใยกันแต่ความรักนั้นกลับจืดจางไร้ซึ่งความเร่าร้อนเหมือนถ่านไฟที่กำลังจะมอดดับคุณกำลังคิดอะไรอยู่เหรอคะเสียงของมาการเร็ตดังขึ้นจากด้านหลังเอ็ดเวิร์ดหันไปยิ้มให้ภรรยาไม่มีอะไรหรอกที่รักผมแค่กำลังคิดถึงเรื่องงานเก่าๆน่าเขาโกหกความจริงแล้วเขากำลังคิดถึงเรื่องอื่น เรื่องที่เขาก็ไม่อยากจะยอมรับวันนี้คุณจะออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะเหมือนเดิมไหมคะมาการเร็ตถามแน่นอนที่รัก ผมจะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะทุกวันอยู่แล้วเอ็ดเวิร์ดตอบเขาเดินไปสวมเสื้อโค้ทและเดินออกจากห้องไปทิ้งให้มาการเร็ตยืนมองตามหลังด้วยความสงสัยวันนี้เอ็ดเวิร์ดไม่ได้ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ แต่เขาไปที่หอศิลป์แห่งหนึ่งดังยานห้องล่างลอดเขาเดินเข้าไปในงานแสดงภาพวาด และที่นั่นเองที่เขาได้พบกับแคทเธอรีนหญิงสาวเจ้าของภาพวาดที่งดงามและมีชีวิตชีวาเธอเป็นจิตรอิสวัย 50 ปีผู้มีดวงตาเป็นประกายและรอยยิ้มที่อบอุ่นเอ็ดเวิร์ดรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยพลังบางอย่างเขายืนมองภาพวาดของเธอนานหลายนาที ก่อนที่จะตัดสินใจเดินเข้าไปทักทายสวัสดีครับผมชื่อเอ็ดเวิร์ดผมชอบภาพวาดของคุณมากเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อยแคทเธอรีนหันมายิ้มให้เขาสวัสดีค่ะฉันชื่อแคทเธอรีนขอบคุณมากค่ะที่ชอบงานของฉันเธอกล่าวทั้งคู่เริ่มบทสนทนาพวกเขาคุยกันเรื่องศิลปะชีวิตและความฝันเอ็ดเวิร์ดรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง เขารู้สึกมีชีวิตชีวาและตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่แคทเธอรีนพูดต่างจากมาการเร็ตผู้หญิงตรงหน้าคนนี้ ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาต่างจากมาการเร็ตผู้หญิงตรงหน้าคนนี้ทำให้เขารู้สึกเร่าร้อนต่างจากมาการเร็ตผู้หญิงตรงหน้าคนนี้ทำให้เขารู้สึกเป็นชายคุณอยากไปเดินเล่นกับฉันที่สวนสาธารณะไหมคะ แคทเธอรีนถามเอ็ดเวิร์ดลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะตอบว่าได้สิทำไมจะไม่ล่ะพวกเขาเดินเคียงข้างกันไปตามทางเดินในสวนสาธารณะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างออกรสเอ็ดเวิร์ดรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการเขาหัวเราะยิ้มและรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานานขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ ฉันรู้สึกดีมากจริงๆ แคทเธอรีนพูดขณะที่พวกเขาเดินมาถึงหน้าสตูดิโอของเธอ ผมเองก็รู้สึกดีมากเช่นกันแคทเธอรีน ผมอยากพบคุณอีก เอ็ดเวิร์ดพูดอย่างตรงไปตรงมา ดวงตาของเขาสบตากับแคทเธอรีน และทั้งคู่ก็ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ภายใต้แสงไฟสลัวของถนนในยามค่ำคืน ฉันเองก็อยากพบคุณอีก เอ็ดเวิร์ด แคทเธอรีนตอบ รอยยิ้มของเธอดูมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด นับจากวันนั้นเป็นต้นมาเอ็ดเวิร์ดและแคทเธอรีนก็แอบพบกันอยู่เรื่อยๆ พวกเขาไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ไปดูหนัง ไปทานอาหารค่ำด้วยกัน เอ็ดเวิร์ดรู้สึกผิดต่อมาการเร็ต แต่เขาก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ เขารู้ว่าเขากำลังทำผิด แต่ความรู้สึกที่มีต่อแคทเธอรีนนั้น มันช่างหอมหวาน และเย้ายวนใจจนเขาไม่อาจต้านทาน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนดำเนินไปอย่างลับๆ โดยที่มาการเร็ตไม่ระแคะระคาย เอ็ดเวิร์ดกับแคทเธอรีน พยายามหาเวลามาพบกัน แม้ว่ามันจะยากลำบากก็ตาม พวกเขามักจะนัดเจอกันตามสถานที่ต่างๆ ที่คิดว่าปลอดภัย บางครั้งก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆ ในมุมหนึ่งของเมือง บางครั้งก็เป็นสวนสาธารณะ ที่ห่างไกลผู้คน หรือแม้แต่ห้องสมุดที่เงียบสงบทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยกัน พวกเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน มีเพียงแค่พวกเขาสองคนที่เข้าใจกัน และกัน เอ็ดเวิร์ดรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง ความรู้สึกตื่นเต้น เร่าร้อนที่เขาเคยสัมผัสเมื่อครั้งยังเยาว์วัยหวนกลับคืนมา เขารู้สึกมีชีวิตชีวา และกระปรี้กระเปร่าทุกครั้งที่ได้อยู่กับแคทเธอรีน ตรงกันข้ามกับความรู้สึกเมื่ออยู่กับมาการเร็ตที่เขามักจะรู้สึกเบื่อหน่าย และจำเจ ความรักของเอ็ดเวิร์ดและแคทเธอรีนเบ่งบานอย่างรวดเร็ว ราวกับดอกไม้ที่ได้รับน้ำและแสงแดดอย่างเพียงพอ พวกเขาต่างโหยหาและต้องการกันและกัน ความสัมพันธ์ของพวกเขาเต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และเสียงหัวเราะ พวกเขาแบ่งปันความฝัน ความหวัง และความกลัวให้กันฟัง เอ็ดเวิร์ดเล่าเรื่องราวในอดีตของเขาให้แคทเธอรีนฟัง เรื่องราวความสำเร็จ ความล้มเหลว และความฝันที่ยังไม่เป็นจริง แคทเธอรีนเองก็เล่าเรื่องราวของเธอให้เอ็ดเวิร์ดฟังเช่นกัน เธอเล่าถึงชีวิตการเป็นศิลปิน ความยากลำบากในการทำงานศิลปะ และความเหงาที่ต้องอยู่คนเดียว พวกเขาทั้งคู่ต่างเติมเต็ม ส่วนที่ขาดหายไปของกันและกัน เอ็ดเวิร์ดมอบความมั่นคง และประสบการณ์ชีวิตให้กับแคทเธอรีน ในขณะที่แคทเธอรีนมอบความสดใส และความตื่นเต้นให้กับเอ็ดเวิร์ด ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งวันหนึ่ง วิลเลียม เพื่อนสนิทของเอ็ดเวิร์ด สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนนี่แกดูแปลกไปนะเอ็ดเวิร์ด ช่วงนี้ดูมีความสุขผิดปกติ มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นหรือไง วิลเลียมถาม ขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งดื่มกาแฟด้วยกันที่ร้านประจำ เอ็ดเวิร์ดอึกอัก เขาไม่รู้จะตอบเพื่อนรักอย่างไร เขาไม่กล้าบอกความจริงเกี่ยวกับแคทเธอรีน ไม่มีอะไรหรอกวิลเลียม ฉันก็แค่มีความสุขดีนะ เอ็ดเวิร์ดตอบ พยายามกลบเกลื่อน แกแน่ใจนะ ฉันเป็นเพื่อนแกมานาน รู้จักแกดี มีอะไรก็บอกฉันได้นะ วิลเลียมพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เอ็ดเวิร์ดถอนหายใจ ฉันไม่รู้จะพูดยังไง คือฉัน ฉันไปตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งเข้าในที่สุดเอ็ดเวิร์ดก็ยอมเปิดเผยความลับวิลเลียมตกตะลึงเขาไม่คิดว่าเพื่อนรักจะนอกใจภรรยานี่แกทำอะไรลงไปเนี่ยเอ็ดเวิร์ดแกมีมาการเร็ตอยู่แล้วทั้งคนนะเธอก็เป็นภรรยาที่ดีไม่ใช่เหรอฉันรู้วิลเลียมฉันรู้ว่าฉันผิดฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย แต่ฉันห้ามใจตัวเองไม่ได้จริงๆฉันรักแคทเธอรีนเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งเอ็ดเวิร์ดพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยแล้วแกจะทำยังไงต่อไปจะทิ้งมาการเร็ตอย่างนั้นเหรอฉันยังไม่รู้เลยวิลเลียมอฉันสับสนไปหมดฉันรักมาการเร็ตแต่ฉันก็รักแคทเธอรีนฉันไม่อยากเสียใครไปเลย แกต้องเลือกแล้วล่ะเอ็ดเวิร์ดแกจะเหยียบเรือสองแคมแบบนี้ไม่ได้มันไม่ยุติธรรมกับทั้งมาการเร็ต และแคทเธอรีนคำพูดของวิลเลียมแทงใจดำเอ็ดเวิร์ดเขารู้ว่าเพื่อนพูดถูกเขาไม่สามารถหลอกตัวเองและหลอกคนอื่นแบบนี้ต่อไปได้เขาต้องตัดสินใจเลือกสักทางแต่เขาจะเลือกใครระหว่างมาการเร็ต ภรรยาที่อยู่เคียงข้างเขามานานกว่า 40 ปีกับแคทเธอรีนผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งฉันรู้ว่ามันยากนะเอ็ดเวิร์ดแต่แกต้องเข้มแข็งและตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ว่าแกจะเลือกใครฉันก็จะอยู่ข้างแกเสมอวิลเลียมปลอบโยนเพื่อนขอบใจมากนะวิลเลียมที่เข้าใจฉันเอ็ดเวิร์ดรู้สึกซาบซึ้งใจ ในมิตรภาพของเพื่อนรักหลังจากวันนั้นเอ็ดเวิร์ดก็เริ่มคิดทบทวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแคทเธอรีนเขารู้ว่าเขาไม่สามารถยื้อเวลาต่อไปได้อีกแล้วเขาต้องตัดสินใจในเช้าวันหนึ่งหลังจากที่มาการเร็ตออกไปทำธุระข้างนอกเอ็ดเวิร์ดก็ตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาแคทเธอรีนแคทเธอรีนผมมีเรื่องสำคัญ จะคุยกับคุณเอ็ดเวิร์ดพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังมีอะไรเหรอคะเอ็ดเวิร์ดแคทเธอรีนถามด้วยความสงสัย ผมคิดว่าเราควรหยุดความสัมพันธ์ของเราไว้แค่นี้เอ็ดเวิร์ดพูดออกไปในที่สุดปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่แคทเธอรีนจะตอบกลับมาคุณพูดจริงเหรอคะเอ็ดเวิร์ดครับผมเสียใจจริงๆแคทเธอรีนผมรักคุณแต่ผมก็รักมาการเร็ตผมไม่อยากทำร้ายเธอไปมากกว่านี้ฉันเข้าใจค่ะเอ็ดเวิร์ดฉันเองก็ไม่อยากเป็นคนทำให้ครอบครัวของคุณต้องแตกแยกแคทเธอรีนพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยขอบคุณที่เข้าใจผมนะแคทเธอรีนคุณเป็นผู้หญิงที่ดีและผมจะไม่มีวันลืมช่วงเวลาดีๆที่เรามีร่วมกันฉันเองก็จะไม่มีวันลืมคุณเช่นกันค่ะเอ็ดเวิร์ดคุณคือรักแท้ของฉัน ทั้งคู่คุยกันอีกสักพักก่อนที่จะวางสายไปเอ็ดเวิร์ดรู้สึกเหมือนหัวใจแตกสลายเขาไม่รู้ว่าเขาตัดสินใจถูกหรือไม่แต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถทรยศต่อความรักและความซื่อสัตย์ที่มาการเร็ตมีให้เขามาตลอด หลายปีที่ผ่านมาเอ็ดเวิร์ดใช้เวลาที่เหลือของชีวิตอยู่กับมาการเร็ตอย่างซื่อสัตย์เขาพยายามชดเชยความผิดพลาดในอดีตด้วยการเป็นสามีที่ดีและเอาใจใส่ภรรยามากขึ้นแม้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมแคทเธอรีนผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งแต่เขาก็รู้ดีว่าความรัก และความผูกพันที่เขามีต่อมาการเร็ตนั้นลึกซึ้งและมั่นคงยิ่งกว่าสิ่งใด วันหนึ่ง ขณะที่เอ็ดเวิร์ดกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนหลังบ้าน มาการเร็ตก็เดินเข้ามาหา พร้อมกับถาดน้ำชา คุณกำลังคิดอะไรอยู่เหรอคะที่รัก มาการเร็ตถาม ขณะที่รินน้ำชาใส่ถ้วยให้กับสามี ผมกำลังคิดถึงเรื่อง ของเรานะมาการเร็ต เอ็ดเวิร์ดตอบ ผมอยากจะขอโทษคุณสำหรับทุกสิ่งที่ผมเคยทำผิดพลาดไป ผมรู้ว่าผมเคยทำร้ายจิตใจของคุณ ผมเสียใจจริงๆ มาการเร็ตยิ้ม และวางมือลงบนมือของเอ็ดเวิร์ด ฉันรู้ค่ะที่รัก ฉันรู้ว่าคุณรักฉันมากแค่ไหน และฉันก็รักคุณมากเช่นกัน อดีตก็คืออดีต ปล่อยมันไปเถอะนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับปัจจุบัน และทำทุกวันให้มีความสุขดีกว่าค่ะ เอ็ดเวิร์ดมองหน้าภรรยาด้วยความซาบซึ้งใจ เขารู้สึกโชคดีเหลือเกินที่มีมาการเร็ตอยู่เคียงข้าง หลังจากวันนั้น เอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขาได้เรียนรู้ ที่จะให้อภัยและเข้าใจกันมากขึ้น ความรักของพวกเขากลับมาเบ่งบานอีกครั้ง ราวกับดอกไม้ ที่ได้รับการดูแล เอาใจใส่ เป็นอย่างดี เอ็ดเวิร์ดไม่เคยลืมแคทเทอรีนอร์แต่เขาก็ไม่เคยเสียใจที่เลือกมาการเร็ต เพราะเขารู้ว่ามาการเร็ตคือผู้หญิงที่เขารักและจะรักตลอดไป หลายปีผ่านไปความสัมพันธ์ของเอ็ดเวิร์ดและแคทเธอรีนยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พบกันบ่อยนัก แต่พวกเขาก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอ ผ่านทางจดหมาย และโทรศัพท์ พวกเขาแบ่งปันเรื่องราวในชีวิต ความสุข ความเศร้า และความฝันที่ยังไม่เป็นจริง เอ็ดเวิร์ดมักจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมาการเร็ตให้แคทเธอรีนฟัง เขาเล่าถึงความรัก ความผูกพัน และความทรงจำดีๆ ที่พวกเขามีร่วมกัน แคทเธอรีนรับฟังเรื่องราวเหล่านั้น ด้วยความยินดี เธอไม่เคยอิจฉามาการเร็ต ตรงกันข้าม เธอกลับรู้สึกดีใจที่เอ็ดเวิร์ดมีความสุข ในขณะเดียวกัน แคทเธอรีนเองก็เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้เอ็ดเวิร์ดฟัง เธอเล่าถึงการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจในการวาดภาพ เธอเล่าถึงความสำเร็จและความล้มเหลว ในอาชีพศิลปิน และเธอยังเล่าถึงความเหงาที่ต้องอยู่คนเดียว เอ็ดเวิร์ดรับฟังเรื่องราวของแคทเธอรีนด้วยความเห็นอกเห็นใจ เขาเข้าใจความรู้สึกของเธอดี เพราะครั้งหนึ่งเขาก็เคยรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว แม้ว่าจะมีมาการเร็ตอยู่เคียงข้างก็ตาม ความสัมพันธ์ของเอ็ดเวิร์ดและแคทเธอรีนเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่เหนือขอบเขตของคำว่า ชู้รัก พวกเขาเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ก็ไม่ใช่คนรัก พวกเขาเป็น soulmate ที่เข้าใจกันและกันอย่างลึกซึ้ง วันหนึ่ง เอ็ดเวิร์ดได้รับจดหมายจากแคทเธอรีน เนื้อหาในจดหมายทำให้เอ็ดเวิร์ดรู้สึกใจหาย แคทเธอรีนเขียนว่าเธอกำลังป่วยหนัก และอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เธออยากพบเอ็ดเวิร์ดเป็นครั้งสุดท้าย เอ็ดเวิร์ดรีบเดินทางไปหาแคทเธอรีนทันที เมื่อไปถึงเอ็ดเวิร์ดพบว่าแคทเธอรีนอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมมาก เธอดูซูบผอม และอ่อนแรง แต่ดวงตาของเธอยังคงเป็นประกายสดใส เอ็ดเวิร์ด คุณมาแล้ว แคทเธอรีนพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ผมมาแล้ว แคทเธอรีน ผมจะอยู่กับคุณ เอ็ดเวิร์ดพูด พร้อมกับกุมมือของแคทเธอรีนไว้แน่น ทั้งคู่นั่งคุยกันเป็นเวลานาน พวกเขาแบ่งปันความทรงจำดีๆ ที่เคยมีร่วมกัน และหัวเราะให้กับเรื่องราวตลกๆในอดีต แม้ว่าแคทเธอรีนจะเจ็บปวด แต่เธอก็พยายามเข้มแข็ง และไม่แสดงความอ่อนแอออกมา ฉันไม่กลัวความตายหรอกนะ เอ็ดเวิร์ด ฉันแค่เสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิต ให้คุ้มค่ากว่านี้ แคทเธอรีนพูดขณะที่มองออกไปยังนอกหน้าต่าง คุณได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้ว แคทเธอรีน คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย รวมถึงผมด้วย เอ็ดเวิร์ดพูด ขอบคุณนะ เอ็ดเวิร์ด สำหรับทุกสิ่ง คุณคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตฉัน แคทเธอรีนพูด พร้อมกับน้ำตาที่ไหลริน คุณเองก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตผมเช่นกัน แคทเธอรีน เอ็ดเวิร์ดพูด พร้อมกับน้ำตาที่ไหลริน เช่นกัน ในค่ำคืนนั้น ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้อง แคทเธอรีนก็จากไปอย่างสงบ โดยมีเอ็ดเวิร์ดนั่งกุมมือของเธออยู่ข้างๆ เอ็ดเวิร์ดรู้สึกเหมือนหัวใจแตกสลายอีกครั้ง แต่เขาก็รู้ว่าแคทเธอรีนได้ไปสู่สถานที่ที่ดีกว่าแล้ว หลังจากการจากไปของแคทเธอรีน เอ็ดเวิร์ดก็กลับมาใช้ชีวิตกับมาการเร็ตตามปกติเขายังคงคิดถึงแคทเธอรีนอยู่เสมอ แต่เขาก็ไม่เคยเสียใจที่ได้รักเธอ เพราะแคทเธอรีนคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ และเติบโตขึ้นหลายปีต่อมา มาการเร็ตก็จากไปด้วยโรคชรา เอ็ดเวิร์ดรู้สึกเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมาได้ เพราะเขายังมีความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับมาการเร็ตและแคทเธอรีนอยู่ในใจ เอ็ดเวิร์ดใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสงบ เขายังคงวาดรูปและเขียนบันทึกเกี่ยวกับความรักและชีวิตของเขาในวันสุดท้ายของชีวิต เอ็ดเวิร์ดนอนอยู่บนเตียงในบ้านพักคนชรา เขามองออกไปยังนอกหน้าต่าง และเห็นภาพของสวนสาธารณะที่เขาเคยเดินเล่นกับมาการเร็ตและแคทเธอรีน รอยยิ้มปรากฏขึ้น บนใบหน้าของเขา เขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทั้งความสุข ความเศร้า ความรัก และการสูญเสียทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เขาเป็นเขาในวันนี้ และแล้ว ลมหายใจสุดท้ายของเอ็ดเวิร์ดก็แผ่วเบา และดับลงอย่างสงบเหลือไว้เพียง เรื่องราวความรัก ความผูกพัน และการค้นหาความหมายของชีวิตที่ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของผู้คนที่ได้รู้จักเขาตลอดไปหลายปีผ่านไปวิลเลียมเพื่อนสนิทของเอ็ดเวิร์ดก็ยังคงมาเยี่ยมหลุมศพของเพื่อนรักอยู่เสมอ เขามักจะนำดอกไม้มาวางและเล่าเรื่องราว ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตให้เอ็ดเวิร์ดฟัง นี่เอ็ดเวิร์ด ฉันยังคิดถึงแกเสมอนะ ฉันหวังว่าแกจะมีความสุขกับมาการเร็ตและแคทเธอรีนบนสวรรค์นะ วิลเลียมพูดพร้อมกับวางดอกไม้ลงบนหลุมศพของเอ็ดเวิร์ด สายลมพัดเอื่อยๆ พัดพากลิ่นหอมของดอกไม้ ไปทั่วบริเวณวิลเลียมเงยหน้ามองท้องฟ้าและยิ้มเขารู้สึกเหมือนกับว่าเอ็ดเวิร์ดกำลังยิ้มให้กับเขาอยู่จากที่ไหนสักแห่งบนฟากฟ้าอันไกลโพ้นเรื่องราวของเอ็ดเวิร์ดกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่เพื่อนฝูงและครอบครัวมันเป็นเรื่องราว ของชายคนหนึ่งที่กล้าที่จะรักแม้ว่าความรักนั้นจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดและการสูญเสียแต่มันก็เป็นความรักที่งดงามและคุ้มค่าที่จะจดจำตลอดไปชีวิตก็เหมือนกับภาพวาดที่เอ็ดเวิร์ดและแคทเธอรีนเคยชื่นชมมันมีทั้งสีสันที่สดใสและสีหม่น ที่เศร้าหมองแต่มันก็เป็นภาพวาดที่งดงามและมีความหมายในตัวของมันเองทุกชีวิตล้วนมีเรื่องราวเป็นของตัวเองและทุกเรื่องราวก็ล้วนมีคุณค่าในแบบของมันไม่ว่าจะสุขหรือเศร้ามันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เราเป็นเรา ในวันนี้ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่ารักให้สุดหัวใจและอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่แม้ว่ามันจะสายเกินไปก็ตามเพราะชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าที่จะจมอยู่กับความเสียใจและความกลัวจงกล้าที่จะรักจงกล้าที่จะฝันและจงกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบ ที่คุณต้องการเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้เป็นตัวของตัวเองและได้ทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องอย่างแท้จริงนั่นเองคือความหมายที่แท้จริงของชีวิตที่เอ็ดเวิร์ดได้เรียนรู้และอยากจะส่งต่อให้กับ คนรุ่นหลังได้รับรู้และเข้าใจถึงคุณค่าของความรักและชีวิตที่แท้จริงชีวิตคือการเดินทางที่ยาวไกลจงอย่ากลัวที่จะหลงทางเพราะบางครั้งการหลงทางก็อาจทำให้เราได้พบกับสิ่งที่สวยงาม ที่สุดในชีวิตก็เป็นได้เหมือนกับเอ็ดเวิร์ดที่ได้พบกับแคทเธอรีนผู้หญิงที่ทำให้เขาได้รู้จักกับความรักที่แท้จริงแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่แสนสั้นแต่มันก็เป็นความรักที่งดงามและ ลึกซึ้งจนยากที่จะลืมเลือนตลอดกาลเวลาผ่านไปหลายสิบปีเรื่องราวของเอ็ดเวิร์ดมาการเร็ตและแคทเธอรีนยังคงถูกเล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทของอังกฤษบ้านที่เอ็ดเวิร์ด เคยอาศัยอยู่กับมาการเร็ตถูกเปลี่ยนมือไปหลายครั้งแต่สวนหลังบ้านยังคงเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ที่เอ็ดเวิร์ดเคยปลูกไว้ชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่าวิญญาณของเอ็ดเวิร์ดยังคง สิงสถิตอยู่ในสวนแห่งนี้คอยปกป้องรักษาดอกไม้ให้ยังคงเบ่งบานอย่างสวยงามตลอดไปทุกครั้งที่ลมพัดผ่านสวนแห่งนี้ผู้คนอจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่ผสมปนเปกันอย่าง ลงตัวมันเป็นกลิ่นหอมที่ชวนให้นึกถึงความรักความผูกพันและความทรงจำดีๆที่ครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้เรื่องราวของเอ็ดเวิร์ด สอนอให้รู้ว่าความรักนั้นเป็นสิ่ง ที่สวยงามและทรงพลังมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราได้อย่างสิ้นเชิงแม้ว่าบางครั้งความรักอาจนำมาซึ่งความเจ็บปวดแต่มันก็เป็นความเจ็บปวดที่คุ้มค่าเพราะมันทำให้เรา ได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นในท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือการได้รักและถูกรักนั่นเองคือความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้และเป็นสิ่งที่ เอ็ดเวิร์ดได้เรียนรู้และจดจำไว้จนวินาทีสุดท้ายของ ชีวิต